สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนื่องจากหลายๆท่านนั้น ที่เป็นมือใหม่นะครับผมเพิ่นอยากปลูกบอนสีแต่ว่าราคาบ่แพงมากนักนะครับผมวันนี้นะครับจัดเตรียมมาให้หลายกระถางอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบราคาเบาๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะเปิดคลิปด้วยบอนใบแดงๆอย่างเช่นบอนสีหงหยกนะครับผมสำหรับบอนสีหงหยกกระถางนี่นะครับเป็นบอนเพิ่งงอกขึ้นมานะครับผมทุกท่านมีจำนวนอยู่ ห้าถึงหก ต้นเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่ามีหน่อกำลังงอกขึ้นด้วยนะครับสำหรับบอนสีหงหยกกระถางนี้จะปล่อยให้อยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับค่าส่งนี่ก็เริ่มต้นอยู่ที่หกสิบห้าบาทอยู่แล้วนะครับอันนี้คิดราคารวมส่งแล้วปกติกะ ราคาต้นไม้ก็แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากบวกค่าส่งแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ทางสวนบ่ได้บวกค่าส่งเพิ่มนะครับผมทุกท่านบางส่วนนั้นอาจจะขายถูกกว่านี้ก็จริงนะครับแต่ว่าเพิ่นจะบวกค่าส่งอีกทีนึงถ้าบวกเพิ่มแล้วก็ราคาพอๆกันนะครับต้นนี้นะครับผมเป็นบอนที่มีชุดหัวไปด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่บอนสีตระกูลหนุมานกันบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับมีหนุมานออกศึกมาฝากด้วยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านเป็นต้นที่กำลังโตนะครับสำหรับบอนสีหนุมานออกศึกกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สี่ต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบราคาบ่แพงมากนักที่ไปเลี้ยงต่อเองนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่บอนสีหนุมานประสานกายนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบตระกูลหนุมานนะครับผมมานประสานกายนั่น แต่ก่อนนั้นราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับสายตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ ป้ายและกระทำจำนวนได้ยากพอสมควรนะครับถ้าป้ายสวยๆอย่างนี้นะครับผมทุกท่านแต่แต่ก่อนราคาค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่าสาเหตุ ที่ไม่ค่อยป้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าต้นนี้เปิดหน้าป้ายค่อนข้างที่จะสวยมีจำนวนอยู่สองต้นนะครับตัวจะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับอันนี้คัดเลือกไม้ราคาเบาๆมาให้นะครับผม แล้วไปต่อกันที่บอนตัวนี้กันนะครับผม สำหรับคนที่ชอบไม้ตัวนี้นะครับผมอันนี้คือบอนสีนาคินเทวราชนะครับผมเป็นไม้ที่แผลงมาจากบอนสีนาคราชอีกทีหนึ่งนะครับกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนหลายต้นอยู่นะครับผมทุกท่านนี่ครับมีจำนวนอยู่ที่ สี่ห้า ต้นรวมทั้งหน่อนะครับสำหรับกระถางนี่จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม และก็ถ้าท่านใดอยากได้ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับผมทุกท่านแต่ว่าต้นนี้จะบ่ค่อยป้ายเท่าใดนะครับแต่ว่าก็เริ่มป้ายกัดสีมาแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้ได้พร้อมชุดหัวไปด้วยเหมือนกันนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าถางนี้นะครับ จะกัดสีดีกว่านะครับแต่ว่าต้นนี้อยู่ในร่มมากนะครับผมทุกท่านออกแนวโทนเขียวนะครับแต่ว่ากำลังไล่กัดสีมาแล้วนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบราคาไม่แพงมากนักครับผมไปต่อกันที่บอนกระถางอื่นกันนะครับ มาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีชมพูอย่างเช่นบอนสีหลวงราชเสน่หานะครับกระถางนี้นะครับได้พร้อมชุดหัวไปด้วยแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นหลายต้นอยู่นะครับผม มีจำนวนอยู่ที่หกเจ็ดต้นเลยนะครับผมท่านเพราะว่าหน่อมันแทงขึ้นรอบข้างนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้ไปเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นอีกสักหน่อยเพิ่นก็จะเป็นกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สำหรับสองกระถางนี้ลูกค้าเพิ่นจองมานะครับเดี๋ยวให้ติดดีก่อนเดี๋ยว อาจจะนำส่งมอบให้เพิ่นนะครับมีบอนสีนาคราชและกับบอนสีปีกินนารีนะครับผมต่อกันที่บอนสีทรงมนๆกันนะครับ มาชมบอนกาบบอนถ้วยกระถางนี่กันนะครับอันนี้คือบอนสีแหลมทองนะครับต้นนี้ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับแล้วก็ได้ชุดหัวไปด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับเขาเป็นไม้กาบนะครับผมทุกท่านบอนสีแหลมทองเป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับมีจำนวนอยู่ที่ สี่ถึงห้า ต้นเลยนะครับผมทุกท่านกำลังงอกหน่อขึ้นมานะครับเป็นไม้ฟอร์มกำลังโตกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม อันนี้ก็ราคาบ่แพงมากนักเช่นเดียวกันนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีหยกจักรพรรดินะครับ มาต่อกันที่ไม้มงคลชื่อมงคลตัวนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้คือบอนสีหยกจักรพรรดินะครับผมนี่ครับ เนื่องจากบอนสีหยกจักรพรรดินั้นนะครับเพิ่นมีหน้าเปิดออกมาคล้ายๆหยกนะครับผมทุกท่านแล้วก็จะเป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะเป็นชื่อมงคลนะครับเป็นทรงใบมนๆนะครับ สำหรับบอนสีหยกจักรพรรดิกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนอยู่ที่ห้าต้นรวมทั้งหน่อนะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับคนที่อยากไปเลี้ยงต่อเองเด้อครับผมหยกจักรพรรดิกะตอนนี้โตบ่ทันนะครับขายที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับสำหรับบอนตัวนี้ สำหรับตัวนี้ยังบ่ขายเด้อครับผมทุกท่านเพราะว่าตอนนี้นะครับมันกำลังงอกหน่อขึ้นอีกนะครับผมเดี๋ยวให้มันเต็มฟอร์มกว่านี้จังน้อยก่อนเด้อครับผมตัวนี้อ่ะเอาไว้โอกาสคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไปต่อกันที่บอนตัวอื่นกันนะครับผม มาใบเรียวยาวตัวนี้กันนะครับผมทุกท่านอันนี้คือบอนสีหยาดฝนโบราณนะครับผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้ได้สี่ห้าต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับเป็นฟอร์มกำลังโตเลยนะครับผมนี่ครับกระถางนี้นะครับมีอยู่ห้าต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับหยาดฝนโบราณกะเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ แล้วเราเลี้ยงไปนานๆนะครับผมเพิ่นจะใบเรียวยาวเลยนะครับ มาต่อกันที่ตระกูลฮกหลงกันบ้างนะครับผมทุกท่านอันนี้คือบอนสีเพชรพันล้านนะครับผมเป็นฟอร์มที่กำลังไล่กัดสีมาแล้วนะครับกวนี่นะครับได้หลายต้นเหมือนกันนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับได้ หกเจ็ด ต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับจะขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับบอนสีเพชรพันล้านกับเป็นบอนที่มีชื่อมงคลที่น่าปลูกและก็น่าอนุรักษ์ทีเดียวนะครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับเป็นตระกูลฮกหลงใครที่สะสมอยู่ทางนี้ไปเลี้ยงต่อเองเด้อครับผม ต่อกันที่บอนสีฮกหลงนะครับตัวนี้นะครับเพิ่นลงหัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับผมท่านจริงๆแล้วเป็นกระถางหลายต้นมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้สำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับมีอยู่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมแล้วก็มีชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบราคากลางๆนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมคงเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ชอบราคาเบาๆนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมีบอนสีมาแบ่งเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ